สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้บ่าวต้องพูนกะ ได้มาติดตามครับผมได้มาติดตามโค้งสุดท้ายกับคุณพ่อมนครับผม มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายกับคุณพ่อมนเนาะครับว่า คุณพ่อมนนี่เพิ่นจะมีตัวดีตัวเด็ดตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายครับผม พ่อมนเพิ่นเมื่อคืนมันก็ฝันนะครับฝัน เพิ่นก็ฝัน ฝันว่าได้ไปหื้อ ปราสาทเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปหื้อปราสาท พ่อมนก็มีตัวเลขมาฝากพร้อมครับ มีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมพร้อม ในโค้งสุดท้ายเนาะครับครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกับพ่อมนก็ฝากท่านผู้ชมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปหน้าครับผมครับผมตอนนี้คุณพ่อมนกำลังถ่ายอยู่ครับผมพร้อมที่จะบอกเรื่องราวความฝันตัวเลขเด็ดๆให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังได้เบิ่งกันครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับพ่อมนพร้อมๆกันครับผมว่าเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ของเพิ่นครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อม่นค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อมน
ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อม่นเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม
คุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสันล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ใส่หม้อง ไปใส่หม้องเนาะ
ครับ
ไปใส่หม้องแล้วก็มาฝันมัน
ค่ะ
อ่าไปใส่หม้องแล้วก็มาฝัน
ไปใส่ไปใส่หม่องไปใส่หม่องหวยม่องห้องแล้วตกยามมื้อแลงมาก็มาฝันแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ฝัน เออ ไปใส่หม้องแล้วก็มาฝัน
ครับ
อ่า ฝัน ว่า อัน เขาชวนไปเหือปราสาท
อืม
อืม
เออก็ได้แต่ไปน้ำเขา
ค่ะ
อืมปราสาท
ค่ะ
เออ เหือปราสาทละวันก็ อันหลุมเดียวนั่นสามศพ
อืม
เอาขึ้นมา
เห็น
โอ้คนตายสามศพผลตัวหลุมเดียว
เห็นศพคนในหลุมเดียวนั่นสามสามศพ
เออ เห็นสามศพ
อืม
ครับ
ค่ะ
ในหลุมเดียวนั้น
จั่งใดต่อคะคุณพ่อ
บาเน คนจังไร มา ตายเอาลงหลุมเดียวสามศพ
อื
อืม
ม
เลยพากันบอกกัน
ค่ะ
จังว่า
ไปรื้อนี่ไปรื้อในความฝันของคุณพ่อไปรื้อปราสาทอยู่ไสคะ รู้หม้องบ่
ผีปราสาทมันมันอยู่ข้างอันน่ะห้วยข้างห้อง
อืม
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 ในความฝันนี่บ่รู้ว่าอยู่ปราสาทใด
ค่ะ
เออ
แต่ว่ารู้
บ่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจักเป็นปราสาทไส
ครับ อืมรู้ว่าแต่เป็นปราสาทอยู่หั้นล่ะติ
อืม
อืม
ครับ
แล้วคนที่ไปกันนี่ไปหลายบ่คะคุณพ่อ
ฮู้แต่ว่าปราสาท คุยหลายคนหลาย
อืมครับ
อืม
ถือกระจกถือเสียม
อืม
ซื้อ อัน กระบุงกระตาไปนำคือกัน
อืมครับ
เออ
อืม
เออปราสาท
ค่ะ
แล้ว ส แล้วสามศพที่ว่าอยู่ในนำกันนี่มันเป็นร่างคนหรือว่าเป็นกระดูกเป็นหยังครับคุณพ่อ
เป็นอันนะห้างกระดูกนะ
เป็นกระดูก
เป็นกระดูกคน
ห้างกระดูกเออหัว
ทับกันเลยบ่คะ
หัวเป็นขาวๆอยู่
อืม ขาวโลกเรียกอยู่
หัว
ทับกันในหลุมเดียวเลยบ่คะคุณพ่อ
เออ ตายสามศพ
อืม เนาะ
จะเป็นตายด้วยเนี่ยอะไร
ค่ะ
บ่จัก
ค่ะ
นะ
อืม
ว่าสา
บ้านจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
บานก็เอาขึ้นมาบานนะฮะเจ้าก็เอาขึ้นใส่กองท่อนฮะเจ้าก็ว่าสิเผา
อืม
เผากระดูก
เผากระดูก
เออ
ในความฝันสิเผากระดูกพร้อม
เออฮะเจ้าก็สิเผากระดูก
อืม
บานฮะเจ้าก็แพงเราให้กินมัน
แพงเหล้าให้กินพร้อม
เออแพงเราให้กิน
อืม
ที่เผาศพคนฮะเจ้า
ได้กินบ่คุณพ่อ
กินอยู่
อืม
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 ได้กินพร้อม
ถ้าได้กินนี่ถือว่ามีโชคเนาะค่ะ
ให้กินอยู่ อืม
ถ้าได้กิน
บัดนี้กระดูกนี่ได้เผาบ่คุณพ่อ
เผาฮะเจ้าก็เผา
ครับ
อืม
อืม
เผาทำบุญเนาะ
ไฟไฟลุกลามบึบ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 เลย
อืมครับ
อืม
เผาอยู่
ค่ะ บ้านจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
บ้านนี้เผาแล้วบ้านก็พากันหนีมาบ้านมาซองมาเฮียนมาซ่านแล้ว
อืม นี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ
คุณพ่อฝันช่วงเวลาเท่าใดน้อ
ประมาณนั้นนะพุ่นน่ะเที่ยงคืนพุ่นนะ
อืม ครับ
เที่ยงคืน
ประมาณตีสี่ตีประมาณตีสี่
อืม
ประมาณตีสี่ค่ะท่านผู้
เออ
ที่สี่ที่ห้าก็ค่อนสิแจ้ง
ชมค่ะ
ผมเมีย
เนาะ
อืม
มามันก็เป็นตีสี่
ครับ
อืมค่ะ
มาเบิ่งอันนั้นมาเบิ่งอันเวลาในโทรศัพท์
ครับ
ตีสี่
อืมค่ะ เบิ่งเวลาโทรศัพท์ประมาณตีสี่เนาะค่ะ
แล้วตัวเลขบัดนี้
เออ
แล้วถ้าให้ตีตัวเลขล่ะคะคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อตีตัวเลขเป็นบ่
สิให้มาตัวใดน้อบัดนี้น้อ
ตัวเลขก็สิสามศูนย์สามนะ
สามศูนย์สาม
เป็นจั่งใดคือสิว่าสามศูนย์สามคะคุณพ่อ
สามศพเด้
อืม คนตายสามศพ
คนตายสามศพ
ในหลุมเดียวกัน
มันก็สาม
อืม
สามศูนย์สาม
ให้สามโตเลยบ่คุณพ่อ
เออให้สามตัวเลยนะ
บาดนี้ถ้าสองโตล่ะคะ
ตัวก็บักสามสิบนะ
สามศูนย์
สามศูนย์
อืม
สามศูนย์ศูนย์สาม
อืม
กลับเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ก็กลับเอา
นะ
อืม แล้วอายุของคุณพ่อจักปีคะ
หกสิบสาม
หกสิบสามปีค่ะ
หกสาม
เออ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ไปรื้อปราสาทเนาะค่ะ
ครับ
ได้ไปรื้อปราสาทอายุคุณพ่อนี่ก็สำคัญค่ะ อายุคุณพ่อก็ต้องมา หกสิบสามปี
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ที่คุณพ่อฝันว่า ที่คุณพ่อฝันว่าเห็นไก่ป่านี่ยังมั่นใจในตัวเลขตัวเก่าบ่คะ
มันอยู่
ยังมั่นใจเนาะค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อ
มัน
ครั้งแรกของเพิ่นเนาะค่ะ คลิปแรกของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนคุณพ่อเพิ่นก็ฝันว่า เพิ่นเห็นไก่ป่าออกไข่เนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขของคุณพ่อก็สิมี สามสี่ สองศูนย์ เก้าหกศูนย์ แล้วก็ห้าเก้าค่ะ ยังมั่นใจคือเก่าแม่นบ่คุณพ่อ
แล้วยังมั่นใจคือเก่านะ
ยังมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็งวดนี้เนาะค่ะ รอบนี้คุณพ่อก็ให้ตัวเลขมาอีกค่ะ เพราะคุณพ่อฝันเห็นศพสามศพในหลุมเดียวกันเนาะค่ะ คุณพ่อให้สามโตมาสามศูนย์สามแล้วก็สองโตกะสามศูนย์ศูนย์สามเพิ่นว่ากลับเนาะค่ะ แล้วก็อายุของคุณพ่อนำค่ะ หกสิบสาม
ครับผม
ปีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อมนในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภเบิดสุขุสุคนค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่มี
ค่ะ
เท่านี้นะ
ทางช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อมุ่นหลายๆค่ะ ที่พ่อมุ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อีหลายๆครับ
สวัสด
ขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อมนของเฮาแล้วบาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของพ่อมนเนาะครับให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันครับผมครับผมสำหรับ ตัวเลขของคุณพ่อมนก็มีอยู่สองคลิปครับผมสองคลิปบ่าวทองพูนก็จะได้นำมาลงให้เบิ่งในโค้งสุดท้ายนี้ในคลิปนี้ครับผมทั้งสองคลิปพร้อมกันครับผมจังจะบ่ได้เสียเวลาไปเบิ่งหลายเทื่อนะครับครับผมบ่าวทองพูนก็จะเอารวมให้ในคลิปนี้ครับผมคลิปแรกของคุณพ่อมนมันก็ให้มาครับผมเพิ่นฝันว่าเห็นไก่ป่าออกไข่ครับผมเพิ่นก็ให้มาครับผมสามสี่สามสี่ครับผมกับสองศูนย์สองศูนย์ครับก็มีเก้าหกศูนย์เก้าหกศูนย์ครับผมกับห้าเก้าห้าเก้าครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดคลิปโค้งสุดท้ายครับผมคุณพ่อเพิ่นเห็นฝันเห็นครับผมฝันเห็นฝันว่าได้ไปล้างป่าช้าครับผม ไปล้างป่าช้าแล้วเห็นศพคนฝังรวมกันไว้สามศพครับผมอยู่ในหลุมเดียวกัน คุณพ่อเพิ่นขายมาสามศูนย์สาม สามศูนย์สามครับผมสองตัวเพิ่นขายมาศูนย์สามสามศูนย์ครับผมศูนย์สามสามศูนย์เลขอายุของพ่อก็มีหกสามครับผมหกสามงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมตัวเลขของคุณพ่อมนมันก็ให้มาประมาณนี้ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองตัวนั้นครับผมเล่นตัวนั้นลองเบิ่งครับผมบ่แน่ครับผมอาจจะได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อมนก็ได้ครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนครับกับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆกับผมมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ